ไปขอเสียงปรบมือต้อนรับอาจารย์ศิริ สุงคาสิทธิ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยซึ่งจะมาเป็นตัวแทนของกลุ่มข้าราชการครูอาจารย์ศึกษานิเทศผู้เกษียณราชการจากกรมสามัญศึกษาขอเรียนเชิญอาจารย์ศิริค่ะ อาจารย์ขาวขอเรียนเชิญค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ
แล้วไปให้ถึงที่จุดหมา
ฮัลโหล
ย
อดีตผอ.โรงเรียนสวนกุหลาบค่ะ
โปรดจงมั่นใจ ที่ทำลงไปนะถูกแล้ว
ท่านพ่อแม่พี่น้อง ลูกหลาน ที่รักประเทศไทยที่เคารพที่สุดของผม สวัสดีครับ ผม ศิริ สุงคาสิทธิ์ บ้านเดิมอยู่จังหวัดชุมพร ปัจจุบัน อยู่นนทบุรี ที่มาวันนี้ผมมาในฐานะ หลายฐานะเหลือเกิน ฐานะที่หนึ่ง ได้รับมอบหมายจากท่าน อธิบดีกรมสามัญศึกษา อาจารย์บรรจงพงศาสตร์ ท่านป่วยผ่าตัดออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้ วันนี้ขอให้ผมมาพบกับพี่น้อง ลูกหลานที่รักประเทศไทยที่นี่ให้จงได้ ท่านเป็นประธาน ชมรมข้าราชการครูอาจารย์ศึกษานิเทศ ที่เกษียณอายุแล้วของกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการ เมื่อผมได้รับมอบหมายหน้าที่นั้น ก็บอกไปยังเพื่อนๆจึงได้รับมอบหมายว่า นายมาแล้วเป็นตัวแทนของเราด้วย มีหลายกลุ่มเหลือเกิน ผมยินดีรับเป็นตัวแทนทุกกลุ่ม ที่จะมาบอกพี่น้องทั้งหลายว่าทุกกลุ่มคัดค้านพรบนิโทษกรรม ทุกคน เมื่อผมได้มาอยู่ตรงนี้เพื่อนผมหลายคนพี่ผมหลายคนน้องผมหลายคนอยู่ที่บ้าน ผมขออนุญาต ขออนุญาต ท่านมอบหมายให้ผมเป็นตัวแทนท่านถึงบุคคลเหล่านั้น ได้หรือไม่ พ่อแม่พี่น้อง ญาติที่รักทั้งหลาย ที่ดูทีวีอยู่ที่บ้าน ที่ประชุมแห่งนี้ มอบให้ผมเป็นตัวแทน ผมขอกราบเรียนท่านว่า พรุ่งนี้ท่านออกมาที่นี่เถอะครับอย่าอยู่ที่นั่นเลย ใช่ไหมครับ ข้าราชการครูอาจารย์ที่เกษียณอายุแล้วมีแถลงการที่อยากจะเรียนให้พี่น้องที่ประชุมอยู่หน้าที่แห่งนี้ สามข้อ ข้อที่หนึ่งเรารับไม่ได้กับกรณีที่ รัฐบาลชุดนี้ แก้รัฐธรรมนูญ และก็จะเอาพรบฉบับนี้อีกทูลเกล้าถวายในหลวงซึ่งเราห่วงนักห่วงหนาว่าจะเป็นเรื่องระคายเคืองเบื้องพระยุคลบาทเราไม่ยอม ข้อที่สอง มาประจวบเหมาะผมประทับใจกับคุณหมอจากสุราษฎร์ ประชาธิปไตยขาดคุณธรรมศีลธรรม จริยธรรมมันเป็นอันตรายต่อชาติสูงสุด คณะของพวกผมพิจารณาแล้วว่า รัฐบาลชุดนี้ขาดคุณธรรมขาดจริยธรรม พวกผมเป็นครูต้องปกป้องไม่ยอมให้ คนที่ขาดคุณธรรมจริยธรรมมาทำลายชาตินี่คือเจตนาข้อที่สองรับไม่ได้ เจตนารมณ์ข้อที่สาม พี่น้องที่มาอยู่ที่นี่ มาด้วยสุจริตใจมาเพื่อปกป้องประเทศชาติ เรามาที่นี่ ผมมาที่นี่ ไม่มีในส่วนที่คนอื่นจ้าง ผมนี่มีเป็นลูกจ้างลูกจ้างของใครท่านทั้งหลายนี่แหละจ้างผม ท่านเดือดร้อน ประเทศชาติเดือดร้อน เราต้องมาผมต้องมาแล้วมาเพื่อให้คนทั้งหลายได้เห็นและช่วยกันมาเพื่อแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้ประชาชนทุกคนอย่าเห็นแก่นอนอยู่กับบ้าน จากเจตนารมณ์ในเรื่องของพรบที่รับไม่ได้ ผมในฐานะที่เป็นครูเก่าขอเขียนกลอนขึ้นมาหนึ่งบทพรบอุบาทอุบัติแล้ว บรรดาทาสไอ้แมว ดันสุดแขน เพื่อช่วยนักโทษชายในต่างแดน มาแก้แค้นคนไทยในแผ่นดิน สภาทาสสภาไทย ใครกำหนด มีภาพพจน์ เหมือนสภาสมัยหิน เราไม่เคยเห็นหรอกสมัยหิน ขอประกาศ ร้องไป ให้ได้ยิน ถึงชีพสิ้น กูก็มกูก็ไม่ยอมมัน ถึงชีพสิ้นกูก็ไม่ยอมมัน พร้อมกันพร้อมกันพร้อมกัน ถึงชีพสิ้น กูก็ ไม่ยอมมัน ทั้งเจตนาสามเจตนารมณ์สามข้อ ในความห่วงใย สิ่งที่ดีที่เราทำ พ่อแม่พี่น้องที่เคารพครับ มติ ทั้งหลายความคิดทั้งหลายความสามัคคีทั้งหลายที่เกิดในวันนี้มันเป็นมหามหามหาอัครมหาพลังจริงๆ อย่างน้อยที่สุดทำให้คนที่คิดคนที่อยากก็ผวาไปพอสมควร การที่มีพลังอย่างนี้นับว่าเป็นเรื่องที่ยาก แต่พ่อแม่พี่น้องครับ การที่จะให้พลังวันนี้มีผลมีพลังที่มั่นคงต่อไปมันเป็นเรื่องที่ยากกว่า ขอบรรดาท่านแกนนำหรือทุกคนที่รวมกันอยู่ที่นี้อย่าให้พลังนี้มันสูญสลายไปโดยไม่มีอะไรเหลือ ผมมานั่งคิดคำนวณในส่วนที่มันเป็นตัวเลขการลงทุน คนที่หนุนงานนี้ กลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่ลงเสียงให้ประชาธิปัตย์ นั่นก็นับเป็นสิบล้าน กลุ่มที่สองกลุ่มที่ไม่ได้สนับสนุนประชาธิปัตย์แต่พยายามที่จะสนับสนุนความถูกต้องก็นับเป็นล้าน ถ้าคิดคนสองกลุ่มนี้ตีซะว่า เอาเสียเอาถูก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 นะเอาแค่สิบห้าล้าน สิบห้าล้านต่อวันทำงานมาแล้วสิบวัน เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบล้าน คิดค่าแรงขั้นต่ำตามที่กำหนดวันละสามร้อยบาท ขณะนี้ลงทุนไปแล้ว สี่พันห้าร้อย ล้านครับ แล้วเราจะยอมให้มันสูญเปล่าได้อย่างไร การเมืองต่อไปไว้ใจไม่ได้ประชาชนต้องร่วมกันปฏิรูป
ขอขอบพระคุณอาจารย์ศิริ สุงคาสิทธิ์กับบทปฏิรูปประเทศไทยโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางและขอเสียงปรบมืออาจารย์ศิริค่ะประชาชนจะต้องปฏิรูปประชาชนจะต้องทำงานนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอขอบคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ครับครับ